ผมไม่ดีโง่ทีมไว้
จริงเหรอ
จริง
เย้
เดี๋ยวไปเก็บให้
พี่ฆ่าสามเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมลงมาผมลงมา
ไปเก็บของอมลงได้เปล่าถ้าลงไม่ได้บอก
ได้ ได้ได้คิดว่าได้นะ
พี่ขอของด้วย
โอ้ ของเพียบเลยของมีเป็นล้าน เอ้ยมีฮอมามีฮอมามีฮอมา ลงเช่เออลงมาเลยลงมา
ลงได้แล้วลงได้แล้ว
ลงมาลงมาที่ทูเลย
เออมีฮอมาลงว่ะ
มาแววมาแวว
เดี๋ยวเขายิงมานี่ก่อนนี่ก่อน เปิดปืนนี่ไม่ได้วะ นี่ไงเจอปืน
อุ้ยโดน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 เยอะ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้า มา
Hostile UAV in the area.
เฮ้ย
Enemy precision airstrike.
air strike ว่ะ
Find cover.
โดนปะ
มี air strike อุ้ยนี่ไง
ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยหลัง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 
หลังเข้าหลังเข้าทุกคนหลังเข้า
สวยสวยมาตัวข้างหน้าตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยสองตัวโอ้โหเยอะว่ะ
Your squad mate is in the gulag now.
ไม่เงย
If they survive,
หรือว่าเราเป็นหัวมงกุฎวะ
they redeploy.
พี่โอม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 ยิงมันพี่โอมยิงมัน แตกไหม
แตกเว้ย
สวย
ไว้สวยสวยสวย
เหี้ยชุด
ไอ้โง่ทีมไว้ไปไว้ไปดิ
<laughs> เออว่ะ ไม่ต้องห่วง ดิเก็บมันเอง
Regrettez pas m'avoir tué.
เฮ้ย1-1ว่ะ
สวย
เฮ้ย1-1ว่ะโดน1-1ว่ะ
Enemy UAV active.
โอ้โหเหี้ย
อีกเหรอวะ
สู้อะไรได้วะ ไปหาของก่อนนะจ๊ะ โอ้ยเหี้ยเก็บปืนไม่ได้ไอ้สัตว์เกินไป
เฮ้ยโดนลุม โอ้ยโดนลุมโห
จะซื้อพี่
Your squad mate has failed. They are returning to base.
2-1ว่ะทีมเราออกเฮ้ย
พี่โอมไปซื้อพี่เป้ กัน
Got a loadout drop inbound.
ไปไปไป อุ้ยได้ของดีเพียบเลยอะ ไอ้เหี้ยเอาไปดีอุ้ยได้ปืนทองด้วยเกินไป
Marking self-revive.
เดี๋ยวค่ายกลบอกแล้ว
ไปได้เกิดปะ
ไปพี่ไปซื้อพี่เป้กัน
ไม่เกิดว่ะ
ไปพี่โอม
ไป ไปมีตังค์เท่าไหร่5,000ซื้อได้โอเค อุ้ยข้างหน้ามีแน่เลยพิษ
พี่โอมใส่กรอบด้วย
Enemy UAV overhead.
โอ้ซื้อก่อนซื้อก่อนพี่โอม
โอเคโอเคโอเค ไหนร้านค้าอยู่ไหนวะ
นี่
Got loot here.
พิษ cover หน่อยนะ
cover อยู่
Move to the safe zone.
บายส้มตำทอดเพื่อนมาเลย
ตังค์ไปเท่าไหร่ในตัว
เฮ้ย ใครกดระเบิด
พี่ปาระเบิดแฟดไป
ใส่ก่อนด้วยพี่โอม
ดูวีโอเอสเดี๋ยวว่ะ นึงเก็บปืนก่อน ปืนเพียบเลย
เป้ของที่กูมีปืนชาร์จดีๆอยู่
นี่ไงนี่ที่กูว่ามีปืนอยู่ ไปไปไปพร้อม เราวิ่งไปหา
ไอ้เหี้ยม่วงงานบ้านจัดเลยวันเนี้ย
กูเก็บไปสี่ว่ะ เฮ้ย
มีได้ยินเสียงคน
ไปที่พิษไปที่พิษ พิษอยู่ข้างหลังนะ
ครับ
ไอ้ปืนนี้มันใช้ลูกอะไรอะพิษ
นี่ไงเก็บลูกนี้เดียวเก็บลูกเนี้ย
อะไรอ่ะ
นี่เนี่ยตรงเนี้ย refill
ตัวไหน
นี่ไงที่กู ping เนี่ย refill
โอเคสวย
ไปต่อ
แต่ข้างหน้าจะมีคนอยู่ เนี่ยโลบล็อกพี่
ดูบอกอ่ะ
เต็มแล้วว่ะ
ไม่มี
Marking gas mask.
เอ้ยเก็บหน้ากากแก๊สด้วย
ขอ
เจอปืน5/5ซะหน่อย
ไปแบบเสือย่องเลยเรา ทำจากกับวงในเลยนะตรงนี้
อืม
เฮ้ยก็
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีคน
Marking enemy.
ล้มล้มล้ม
ดาวดาวดาว
เฮ้ยมีคนนึง
ล็อกประตูนี้อยู่นะ
ล้ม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 ได้ช็อตได้ช็อต
พิษล็อกประตูนู้นเลยล็อกประตูนี้เอง
Yes, yes, yes.
Yes, yes.
มี air strike นะ
ตายปะวะ
Yes, yes.
Yes, yes.
Hello, bro. What's up?
Hello, bro. What's up?
เฮ้ยวงอ๋อ
Yes.
Gas is closing.
Yes.
Get to the new safe zone.
I'm near you.
I'm near you.
I'm
I'm near you.
อุ้ยวิ่งไกลว่ะ เอาไงวะ
Yes, near the gas.
เอาไง
Yes, near the gas.
วิ่งเลยไหม
พิษเราวงไกลว่ะพิษเอาไงดี
ขึ้นบนดิขึ้นบนแล้วล่อนไป
Yeah, I run, bro.
Yeah, I run, bro.
ตัดแล้ววะ
พิษ
ไปพี่
ไป
ครับ
ไปเลย ไปก่อนเลย
มา
เหี้ยตกตึกไอสัตว์
อ่ะอ่ะ
พี่จะเอาปืนเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
ไม่ผมดูข้างหลังผมว่ามันหลอยหลังเรานี่
ไปไหน
พวกมันตายไปแล้ววะพี่
ตายไปแล้วเป้ขึ้นค่าตัวหนึ่ง
ไปไหนกันได้ไหม
Got one sighted here.
ไปรอมันไหม
air strike ไหม
เดี๋ยวเรื่องรอ
ไม่
ผมอันนี้ได้ผลแล้ว
ผมว่าเข้าวงก่อนดีกว่าวะ
ได้ได้ได้
เออไป
ไป
เข้าวงแบบระวังซ้าย
โอ้มาแล้ว
อุ้ยข้างหน้าโดดร่มกันเต็มเลย
Gas is moving.
พีทวิ่งเลยวิ่งตามเป้ไป
ข้างหน้าเลย
Head to the safe zone now.
ซ้ายก็มี
โอ้ซ้ายมีหน้ามี มีหน้ากากกันแก๊สทุกคนปะ
มี
มี
ผมก็มีโอเคงั้นเดี๋ยวจุ่มแก๊สได้ไหมหรือว่าไง
ไปเรื่อยๆก็ได้พี่
เดี๋ยวนะใส่หน้ากากกันแก๊สนี่จุดกด
ได้ได้ได้
G ป่ะ
เดี๋ยวไม่ใส่เองเราโดนแก๊สใส่เอง
อ๋อโอเค
เอ้ย
เฮ้ยมีคนข้างใน ในนี้มีคน
มีคนมีคนมีคน
เอาไงอะ
นี่นี่นี่อ้อมหน้าบ้านนี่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 
ตัดปะ
ตามผมมา
ผมตามชิดเอาตามชิด
เขาวนหลังนะอยู่หลังนะดูหันหลังให้อยู่
ผมยิงกันด้วยว่ะ
พี่โอมพี่โอม
อุ้ยโดนระเบิดไอ้เหี้ยโอ้โหล่วง
โอ้ยแม่ง
ไหนวะ